วันนี้เราจะพามาเที่ยวชมซุปเปอร์มาร์เก็ต Conad ที่อิตาลีกันนะคะ ไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง เหมือนบ้านเราไหม
Big.
ตรงนี้เป็นโซนของสดนะคะ พวกผลไม้ ผักผลไม้ที่นี่จะขายเป็นกิโลนะคะ
Pumpkin. No.
อันนี้เรียกลูกแอปริคอตนะคะ เราชอบกินมาก อันนี้เหมือนลูกไหนบ้านเราเลย แต่หวานฉ่ำมาก ลูกพีช ลูกใหญ่ดีค่ะ รสชาติไม่ได้หวานมาก แต่กลิ่นพีชมาเต็มๆ วันนี้เรามาตามหาวัตถุดิบเพื่อไปทำซุปไก่นะคะ ลองมาดูว่าเราจะได้อะไรไปมั่ง ขาดไม่ได้คือมันฝรั่งนะคะ โลหนึ่ง หนึ่งจุดแปดเก้า ยูโร
ต้องดูรหัสมันด้วย
เห็ดสดมาก น่ากิน มะเขือเทศสีสวยมาก เหมือนของปลอม เมื่อเลือกใส่ถุงแล้วเราก็จะมาชั่งกิโลเองนะคะ กดรหัสก่อน กดโอเค แล้วก็จะมีบาร์โค้ดราคาออกมา แล้วก็ติดที่ถุงได้เลย ไปตามหาไก่กันค่ะ เราอยากได้น่องเล็กๆ หรือว่าปีกเล็กๆนะ ไม่รู้ว่ามีไหมมีแต่น่องใหญ่ๆค่ะ มาดูโซนขนมลูกอมดีกว่า น่ากินมาก แต่โดยปกติลูกอมมันก็จะหวานนะ อันนี้จุลิจุบเหมือนบ้านเราเลย เลือกยากมากค่ะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนอร่อย อันนี้เป็นโซนพาสต้าสปาเกตตี้นะคะ เยอะมาก เส้นหลากหลาย อันนี้ซันซิลเหมือนบ้านเราเลย อันนี้โซนไวน์ค่ะ คลังไวน์ เยอะมาก แต่บอยไม่ดื่มค่ะ เลยอด ไอเราไม่ใช่สายดื่มก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องไวน์เท่าไหร่
ไปลองไวน์สดๆทุกคน
อันนี้ตื่นเต้นค่ะ เจอเบียร์เหล้า
อืม เดี๋ยวก็
อาซาฮี
yeah
บ้านเราที่เรารู้จัก น่าจะใช่นะ
สิบห้ายูโร
ขนมปังก็หลากหลาย ดูก็น่าจะหวานเหมือนบ้านเรา อันนี้เป็นโซนกับข้าวที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทาน เขาจะขายเป็นขีดเป็นกิโลนะคะ โซนนี้ เราสามารถสั่งตามที่เราต้องการได้เลย เราว่าน้ำผลไม้ที่นี่อร่อยนะ มันจะมีน้ำพีชน้ำสับปะรด น้ำส้ม อันนี้เราว่าเหมือนสไตล์บ้านเราเลย มีความอยากลอง Head and Shoulder ก็มีนะจ๊ะ เตรียมจ่ายตังค์เลย เราได้แครอท มะเขือเทศ ไก่ มันฝรั่ง หอมใหญ่ แล้วเรามีซุปก้อนมาเองนะคะ แล้วก็ต้มน้ำซุปได้เลยง่ายๆ